สวัสดีสำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายมื้อนี้เฮามาอยู่ทั้งโคก อืมสิพามาเบิ่งต้นไม้ ต้นสมุนไพรสำหรับ คุณแม่ลูกอ่อน คือต้นหยังก็สิได้แจ้งพี่น้องฮู้ เขาไปเบิ่งไกลๆไปสัมผัสเลยก็ได้ ครับนี่คือต้นนมนาง ต้นนมนาง สำหรับคุณพ่อยาผู้หญิงที่ออกลูก บ่มีน้ำนม บ่มีน้ำนมให้ลูกกิน นี่ต้นนี้ซอยได้ต้นสมุนไพรสำหรับ คุณพ่อยาผู้หญิง คนเฒ่าสมัยก่อนใส่ต้นนี้ต้นนมนาง เขาเอิ้นว่าต้นนมนางเวลาออก เป็นหมากเป็นผลเป็นลูกมันจะเป็นพวง นี่คือลูกสุกของต้นนมนาง นี่สิออกสีเหลือง สีเหลืองเหลือง ก็หมากสุกลูกสุกของมัน สรรพคุณ ก็สำหรับผู้หญิงผู้หญิงที่ได้ลูก แล้วมีลูกมีเต้า บ่สามารถที่สิให้น้ำนมลูกได้ น้ำนมบ่มี เป็น สมุนไพรเร่งน้ำนมประสานน้ำนม ให้ลูก ได้อยู่ได้กิน นี่ในต้น <coughs> นมนางนี่ในโคกบ้านเฮานี่ มีอยู่ต้นเดียว สถานที่ตั้งก็อยู่ในโคกบ้านเฮาก็บอกพิกัดบ่ได้เพราะว่ามันมีต้นเดียวกันไว้ กันเพื่อว่ามีคนมาทำลาย ประโยชน์ของมัน สิอยู่ที่หมากหรืออยู่ที่เปียกที่ผิว หรือที่ใบก็คลิปหน้าสิมาแจ้งพี่น้องทราบนี่ลักษณะของใบมัน เป็นใบเลี้ยวรี่ นี่ใบ ใบนมนาง เป็นใบเรียวลักษณะใบเรียวยาว ลำต้นนี่หนาม หนามห่าง หนามบ่ได้จับที่จับหนา นี่คือต้นนมนาง ในโคกบ้านเฮามีต้นเดียว ที่ มันยังคงเหลือ ไว้ แต่ส่วนมากซุมื้อนี้คนเฮาถ้าน้ำนมบ่มีก็อาศัยพึ่งหมอแผนปัจจุบัน หรือหมอตามโรงพยาบาลหรือใส่ยาแผนปัจจุบัน ใส่แทนแต่คนในสมัยก่อนนี่ ใส่ ต้นนมนาง มาเป็นยาประสานน้ำนม ไว้ให้ลูกให้เต้า ได้กิน นี่หมากของมันที่เป็นพวงเป็นพวงเป็นพั่ว ลูกดก แต่ละพวง ลูกประมาณยี่สิบลูกขึ้น เป็นไม้ยืนต้น ต้นขนาดบ่ใหญ่ต้นเล็ก น้องต้นมันเล็กต้นบ่ใหญ่ หายากกับพี่น้องซุมื้อนี่ ส่วนมากก็เกิดตามภูเขา ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน ค่อนข้างสิมีหลายบ้านเฮาอยู่ภาคอีสานตอนล่าง หรือตอนกลาง ถ้าผู้บ่รู้จักสิบ่รู้ว่าต้นนี้คือต้นนมนาง นี่ลักษณะของมัน หมากที่บ่ทันมี <coughs> กำลังแก่ก็มีอาการสีเขียวเข้ม เขียวเขียวเข้ม ต้นนี้ก็อยู่ในป่า โคกบ้านเฮาค่อนข้างสิอยู่ เกียบสิโล่ง ส่วนมากคนก็สิบ่รู้จักว่านี่คือต้นหยัง เป็นไม้ยืนต้น ที่มีความแข็งแรงสมควรเติบแต่บ่ใหญ่ ต้นไม้บ่ใหญ่ เกินประมาณ อันที่จริงในโคกบ้านเฮามีสมุนไพรเกินร้อยอย่าง เกินร้อยอย่างในหมู่โคกบ้านเฮา ที่เห็นก็มีหลายก็มีต้นโดบะลม โดไม่รู้ลมแล้วก็ปลาไหลเผือกค่อนข้างจะหลาย หลายเป็นพิเศษ ต้นประเภทนี้ เมื่อนี้ เฮาก็ได้มารีวิว แจ้งให้พี่น้องฮู้จักว่านี่คือต้นนมนางบางคนก็บ่ฮู้ ผมก็เพิ่งฮู้ ฮู้เมื่อคืนนี่ก็ไปเบิ่งใน Google สมุนไพรต่างๆ ก็เลยได้เห็นกับต้นที่โตเห็นไว้ ก็เลยมารีวิวพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้ที่จริงเห็นแต่โดนแล้วครับพี่น้อง เห็นมาสองสามเดือนแล้ว หรืออาจจะโดนก็นั่นเพราะผมก็เคยแวะไปแวะมาในโคกนี้ แต่ก็บ่ยังฮู้ว่า เป็นต้นนมนาง อันนี้คือผลแห้งของมันที่ร่วงไปแล้วแต่ว่าจะไปเพาะติดหรือบ่ติดนั่นก็บ่ฮู้ นี่ก็หมากสุกที่มันโลนลง หมากที่โลนลงมันหมากสีเหลือง หมากสีเหลือง โลนลงร่วงลงตาม อายุของมัน ในคลิปนี้ ก็ อย่าลืม พี่น้อง ที่ได้มาแจ้งให้พี่น้องมาพาพี่น้องมาเบิ่งต้นนมนางผู้ที่บ่ทันเคยเห็น เอฟ ซี หลายๆคนที่บ่ทันเคยเห็น ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่ง กดติดตามเพื่อเบิ่งคลิปสมุนไพรหลายๆอย่างในโคกบ้านเฮา ก็ขอฝากไว้กับพี่กับน้อง สุขุสุขคน สำหรับมื้อนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน สวัสดีครับ